วันนี้นะครับได้มีโอกาสแวะมาทานข้าวแกงบุฟเฟ่ต์นะครับที่ร้านแม่ศรีนะครับ ร้านนี้นะครับอยู่ตรงถนนเพชรเกษมนะครับเขาเรียกว่าสาขาศรีสะทองนะครับนครปฐม บรรยากาศภายนอกนะครับสำหรับใครชอบถ่ายรูปนะครับ มีที่ถ่ายรูปเยอะเลยนะครับ เดินกันเข้าไปภายในนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ไปถึงครับก็ดิ่งไปที่เคาน์เตอร์เลยนะครับชำระเงินนะครับท่านละ 80 บาทนะครับแล้วก็จะได้จานกับช้อนส้อมกันมานะครับ เราก็ไปเลือกตักอาหารได้เลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีขนมจีนนะครับ แล้วก็แกงเขียวหวานไก่ แล้วก็น้ำยาปลานะครับ ส่วนอย่างอื่นก็มีประมาณ 7-8 อย่างนะครับ ไม่เกินนี้นะครับจากวันนี้นะครับ ก็รีวิวกันตรงๆนะครับสำหรับรสชาตินะครับสำหรับผมก็ธรรมดานะครับบ้านๆนะครับ แต่ที่ผมชอบก็คือน้ำยากะทิน้ำยาปลานะครับ อันนี้อร่อยนะครับ ผมชอบผมกิน2รอบเลยนะครับ หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับ ก็มีโซนนะครับขนมนะครับให้ช้อปปิ้งกันนะครับ มีขนมเยอะมากนะครับ ยังไงนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็ลองดูนะครับ รอบหน้านะครับจะพาไปร้านบุฟเฟ่ต์ลับอีกที่หนึ่งนะครับ ติดตามกันไว้นะครับ